อันนี้คือเยื่อเจริญนะ นี่คือเปลือกไม้นะอันนี้หอดแกนละเด้อถอยออกมาอันนี้ท่อน้ำยางเห็นไหมครับเป็นหลักวิชาการ นะแล้วถึงพวกท่านเนี่ยเป็นเท่าแก่ไม่ได้กรีดเองนะครับก็ต้องรู้ยิ่งรู้ไว้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวลูกน้องกรีดยางทำไม ตัว ว่าเขาแก่แล้ว เจ๊นี่เหลือหลาย เราต้องรู้ว่าอันนี้เข้าแก่นไม่เข้าแก่นนะอันนี้ถึงท่อน้ำยางเป็นยังไงกรีดยังไงให้พอดีพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราอดทนอีกนิดหนึ่งแค่ห้าวัน แค่ห้าวันจันทร์ถึงศุกร์แป๊บเดียวนะครับพรุ่งนี้อาจจะเลิกช้านิดหนึ่งเพราะว่าอยากให้พวกเรากระตุกมือสลับเท้าให้เป็นขั้นพื้นฐาน ถ้าเราทำได้เร็วทำได้คล่องทำได้เป็นแล้วเนี่ย นะครับ มันจะมีอย่างนี้ มันจะมีคนเนี่ยเคยรับจ้างกรีดยางมาอบรมกับเรา กับคนที่ไม่เคยเป็นเลยมาอบรมกับเรา วันแรกนะครับ คนที่รับจ้างกรีดยางเขากรีดตามสไตล์เขาเราดูแล้วก็รู้แล้ว พอวันที่สองวันที่สามมันพัฒนาไล่กัน พอวันสุดท้ายเนี่ยแข่งกันเนี่ย เรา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 พูดเป็นธรรม